อยู่บ้านปาปัดตำบล
ตำบลยางท่าแจ้ง
ตำบลยางท่าแจ้ง
จ้า
อำเภอโกสุมพิสัย
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
อ่าท่วมทุกปีแต่ปีเมื่อกี้ไม่ท่วม
จ้าปีกายไม่ท่วม
อยากให้นายกช่วยเรื่องนี้
จ้า
ตอนนี้นะคะจะพาทุกท่านไปติดตามบรรยากาศสดๆในพื้นที่ค่ะกับพี่น้องประชาชนที่มารอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรและคณะนะคะกับคุณอ้อแอ้ออนอิสราและคุณอ้อมกาญจนาค่ะขอเชิญรับชมค่ะ
นายกมาวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
คุณแม่มาตั้งแต่จักโมงค่ะ
มาตั้งแต่สองโมงกว่ามันล่ะ
สองโมงกว่ามื้อนี้อยากฝากอิหยังถึงท่านนายกแหน่ค่ะ
เอออยากฝากเพิ่นว่าให้เพิ่นดูแลค่าปุ๋ยแล้วก็ไอ้ ลูกบ้านน้ำท่วมมันจะทางทางสิเข้าบ้านก็เข้าบ่ได้ค่ะน้ำท่วมทางสิเข้าบ้านบ่ได้เลยค่ะ
ท่วมสู้ปีบ่จ้ะ
ท่วมบ่ปีนี้บ่ท่วมปีกายนี่ท่วม
อืม
แล้วก็ทางเข้าบ้านนี่คันน้ำท่วมนี่บ้านบ่ท่วมจากทางเข้าบ้านนี่ท่วมก่อน
และ ค่ะแล้วกำนันอยากจะฝากอะไรถึงท่านนายกหรือว่าทางคณะที่เดินทางมาวันนี้ไหมคะ
อยากจะฝากท่านนายกในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะครับ ที่บริเวณพื้นนี้จะเป็น เป็นปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมทุกเกือบทุกปีนะครับ ท่วมรุนแรงมากนะครับ ก็ทำให้ เกิดความเสียหายกับพื้นที่นะครับทำการเกษตรเช่นนาข้าวนะครับ พืชสวนนะครับ ประเด็นสำคัญก็อยากให้เสริมผนังนะครับ หรือซ่อมกันคูผนังที่มันชำรุดเนื่องจากมันก่อสร้างมาหลายปีแล้วนะครับ และในเรื่องของเครื่องสูบน้ำที่มันสูบออกไม่ทันเวลาน้ำหลาก มันระบายไม่นะไม่ทันก็อยากจะให้เสริมเรื่อง เครื่องสูบน้ำอีกนะครับ แล้วก็คันคูนี่ชำรุดทุกปี ซ่อมทุกปีนะครับ ตรงนี้ซ่อมทุกปีนะครับ แต่ก็ซ่อมแบบชาวบ้านนะครับ <laughs> ใช้งบประมาณชาวบ้านทำนะครับ ช่วยกันทำนะครับ ซึ่งงบประมาณทางชลประทานมันมันมีแต่ไม่เพียงพอนะครับ ก็อยากให้สร้างใหม่นะเพื่อเพื่อให้ชาวบ้านเขามีความมั่นใจในส่วนนี้นะครับ
เป็นที่ทราบกันนะครับว่าวันนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มาติดตาม สถานการณ์น้ำ ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับพอดีปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเกิดอุทกภัยทำให้ด้านท้ายที่เป็นกำแพงผนังป้องกันตลิ่งตรงนี้นะครับเสียหายนะครับ ดังนั้นวันนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มาตรวจเยี่ยมก็จะนำเรียนท่านว่าต้องปรับปรุงอาคารดังกล่าวตรงนี้เพื่อ เป็นการรองรับ สถานการณ์น้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงนี้นะครับ แล้วก็จะมีการขุดลอกด้านท้ายนะครับลงไปเจ็ดร้อยเมตรเจ็ดร้อยเมตรนะครับไปสู่แม่น้ำชีแล้วก็ขุดลอกด้านเหนือน้ำขึ้นไปจากประตูนี้อีกห้ากิโลนะครับเพื่อรองรับ น้ำที่จะหลากลงมาเช่นกันนะครับดังนั้นประตูตัวนี้จึงมีความสำคัญในการป้องกันนะครับจึงต้องรีบแก้ไขตรงนี้นะครับ สิ่งที่จะดำเนินการในตรงนี้เนี่ยพื้นที่ที่จะได้รับประโยชน์นี่ก็คืออยู่ในเขตอำเภอเชียงยืนซึ่งอยู่ด้านเหนือขึ้นไปนะครับแล้วก็ อำเภอโกสุมพิสัยด้านอยู่ด้านใต้นะครับซึ่งพื้นที่ได้รับประโยชน์ตรงนี้ที่จะป้องกันได้คือ สามหมื่น กว่าไร่นะครับนอกนั้นเรายังต้องใช้ในการในเรื่องของการอุปโภคบริโภคในกรณีที่เป็นฤดูแล้งเราจะปิดประตูไว้ นะครับเพื่อจะเก็บเก็บเก็บกักน้ำไว้ด้านเหนือใช้ในการอุปโภคการประมงเนี่ยนะฮะพื้นที่ที่จะได้รับประโยชน์นี่เป็นสิบหมู่บ้าน
เมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำท่วมน้ำแล้งในพื้นที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านไพฑูรย์ศรีมุกค่ะผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่หกค่ะที่ได้มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ